จึงอาจกล่าวได้ว่าพระพุทธศาสนาเป็น
ธรรมะสวัสดีค่ะวันนี้วันพระที่สิบแปด นะคะมกราคม
ศาสนาที่บริสุทธิ์
เห็นไหมคะพุทธศาสนิกชนจากวัดหนองผักชี
เป็นศาสนาแห่งสันติภาพ
มาทำบุญ
ยิ่งกว่านั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า
ด้วยกันนะคะ
มิได้ทรงอนุญาตให้เผยแพร่พระพุทธศาสนา
ดู เดี๋ยวป้าแสงก็จะนั่งสมาธินะขออนุญาตนะคะ หลวงพ่อหนูขอวางกล้องตรงนี้หน่อยนะคะ
ด้วยคมอาวุธ หรือด้วยกำลังบังคับอย่างใด
จะได้ดูเห็นข้างหลังด้วย
มีศาสนาอื่นๆหลายศาสนาให้เผยแผ่ด้วยคมอาวุธและกำลังบังคับ และมีผู้นำทางศาสนาหลายท่าน ได้เป็นทั้งกษัตริย์ ปกครองราชอาณาจักรและเป็นผู้นำทางศาสนาด้วย ในเวลาเดียวกัน ถึงจะมีบางศาสนาไม่ได้เผยแผ่ด้วยแสนยานุภาพ แต่ก็ยังก่อให้เกิดสงครามหมื่น เพราะเหตุดังนั้นศาสนาเหล่านี้ทางพระพุทธศาสนาจึงมิได้ถือว่าเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเหตุที่พระพุทธศาสนาบริสุทธิ์สิ้นเชิง หมายความว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ทำให้มนุษย์ทุกคน เอาชนะศัตรูของตนเองคือ การเอาชนะกิเลส หมายถึงการเอาชนะความอยากในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ หรือเอาชนะความโลภ ความโกรธ และความหลง ถ้าหากท่านเหล่าใดกำจัดกิเลสดังกล่าวได้ ก็จะทำให้เกิดความสงบ คือความสบายใจ เกิดขึ้นต่อตนเองและส่วนรวม เพราะเหตุที่เรารู้จักควบคุมตนเอง จิตใจของเราก็สงบนิ่ง อารมณ์ต่างๆที่มากระทบกับจิตไม่สามารถทำให้จิตเกิดอาการหวั่นไหวทุรนทุรายได้ อารมณ์เปรียบเสมือน คลื่นที่ก่อตัวขึ้น ประเดี๋ยวก็ตื่นเต้น ประเดี๋ยวก็กลุ้มอกกลุ้มใจ ดังนั้นเราจึงมีทั้งความสุข ความทุกข์ สลับกันไปตลอดเวลา เรามีเคล็ดลับคือเรา ต้องลดความสูงของแต่ละคลื่น และความไม่สม่ำเสมอกัน จนกระทั่งคลื่นต่างๆได้สงบลง
ฟังพระเทศน์นะคะ
เมื่อนั้นเราก็จะสงบสุข การเอาชนะอารมณ์จะต้องไม่ยึดเอาอารมณ์ร้ายคือความโกรธ ความโลภ ความอิจฉาและอื่นๆ เพราะว่าเมื่อเรายึดเอาอารมณ์ฝ่ายต่ำของเรา อารมณ์เหล่านั้นจะยึดอัดไว้จนเต็มกำลัง แล้วมันก็ต้องระเบิด ออกมา มีคนจำนวนไม่น้อยที่เก็บ กดอารมณ์ของตนเองจนในที่สุด เขาก็กลายเป็นคนมีสัญญาวิปลาสสับสนจิตใจไม่เป็นปกติจนต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลประสาท เพราะการยึดเอาอารมณ์ร้ายไว้นั่นเอง ดังนั้นอย่าไปรับเอาอารมณ์ฝ่ายชั่วไว้ แต่ทุกครั้งที่จิตส่งสัญญาณเกี่ยวกับอารมณ์ออกมาเราก็เพียงแต่ยิ้มและรู้เสียว่ามันเกิดจากความทรงจำในอดีตนั่นเป็นอดีตไม่ได้มาจากข้างนอกแต่มาจากภายในตัวเราเอง เนื่องจาก ว่าเราต้องมีชีวิตอยู่กับมันถ้ารู้จักและ ถ้ารู้จักมันและเป็นมิตรกับมัน ไม่ต่อสู้กับมัน เราจะสามารถอยู่กับมันอย่างสงบสุขได้เร็วขึ้นเพียงนั้น เรามาศึกษาบทเรียนหนึ่งจากธรรมชาติเกี่ยวกับความมืด กล่าวคือว่าในยามค่ำคืนจะมีแต่ความมืดจนกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นจากขอบฟ้า แล้วความมืดก็จะหายไป ดวงอาทิตย์ไม่ต้องใช้กำลังขับไล่ความมืดดวงอาทิตย์เพียงแต่โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้าอย่างเงียบกริบ แล้วความมืดก็อันตรธานหายไป เมื่อมีแสงสว่างความมืดก็อยู่ไม่ได้ ในทำนองเดียวกัน เราควรจะนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตของเรา แสงสว่างนี้เปรียบเหมือนคุณค่าของความเป็นมนุษย์ได้แก่ความสงบสุขความรัก และความประพฤติชอบ ความจริงและความไม่เบียดเบียนคนอื่น เมื่อเรานำคุณค่าเหล่านี้ มาสู่ชีวิตของเรา แล้วอารมณ์ฝ่ายต่ำจะไม่สามารถมารบกวนความสงบสุขของเราได้อีกต่อไป ท่านสาธุชนคุณธรรม ที่จะทำให้ก้าวหน้าไปสู่ความเจริญนั้นเป็น คุณธรรมในอดีตได้แก่ บุพเพกตปุญญาตาคือการที่ตน ได้ทำความดีไว้ในชาติปางก่อนหมายความว่าในชาติปางก่อน ที่เราเคยได้เกิดมาแล้วเราเคยสร้างกุศลเคยประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีเรียกว่าเป็นคนมีวาสนาคนมีวาสนานี้คือคนที่มีบุญเก่าส่งเสริมสนับสนุนให้เขาเกิดมาในโลกนี้ดีเป็นคนเกิดมาดีมีสติปัญญามีบุญวาสนาคนที่มีบุญวาสนานี้จะทำอะไร ก็ได้รับความเจริญรุ่งเรือง ได้รับความสำเร็จด้วยการอาศัยบุญเก่าแต่เมื่อเราได้อาศัยบุญเก่าแล้วก็ต้องอาศัยบุญใหม่ด้วยคือต้องอาศัยการฟังธรรม อาศัยการประพฤติปฏิบัติตนตามหลัก ธรรม เมื่อบุญเก่ากับบุญใหม่มารวมกัน เป็นพลังสองหรือยกกำลังสองแล้วก็จะทำให้ได้รับความสุขความเจริญถือว่าเป็นผลแห่งความสำเร็จสมดังใจตนเองปรารถนา สำหรับบุญกุศลที่ได้ที่เราได้สร้างในปัจจุบันนี้ ก็เพื่อจะเป็นวาสนาบารมี ต่อไปในภพหน้าชาติหน้า ชีวิตของคนเราก็จะได้รับความก้าวหน้า ความสุข ความเจริญทั้งในปัจจุบันและในอนาคตภายภาคหน้าอันนี้ก็เหตุเพราะที่ว่าเราประพฤติปฏิบัติ ธรรมที่เราปฏิบัติดีแล้วเราได้ประพฤติปฏิบัติให้เกิดขึ้นใน ให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา แล้ว ใจของเราแล้วจะรักษาเราไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว เราจะไปสู่ที่ดีสมดังพระบาลีอันเป็นพุทธภาษิตกล่าวอ้าง เพื่อเสริมสติปัญญาท่านทั้งหลายว่า ธัมโมหะเว ลักขติธัมมจาริงความว่าธรรมแลย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ท่านสาธุชนทั้งหลายจะอธิบายขยายความได้ว่าธรรมจะรักษาผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้นส่วนบุคคลบางคนบางกลุ่มที่ไม่ปฏิบัติประพฤติธรรม ธรรมก็ไม่สามารถรักษาผู้นั้นได้ จึงขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายสนใจ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม และนำเอาหลักธรรมสี่ประการไปพิจารณาและปฏิบัติตามในหลักดังกล่าวนี้ว่าการอยู่ในสถานที่อันสมควร การคบกับบัณฑิต การตั้งตนไว้ชอบและความเป็นผู้มีวาสนา หากท่านสาธุชนพุทธบริษัทประพฤติปฏิบัติตามธรรมะสี่ประการนี้ชีวิตของท่านก็จะประสบความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน ตามส่วนกุศลกรรมที่ สะสมมานั้นทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีความเคลื่อนไหวก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอไม่หยุดไม่คงที่แต่ในด้านความเจริญเราต้องขวนขวายพยายามก่อสร้างส่งเสริมผลักดันจึงจะเคลื่อนไหวไปข้างหน้าและเกิดมีขึ้น ส่วนในด้านเสื่อม ไม่ต้องขวนขวายมันก็เสื่อมไปเองพระพุทธศาสนา คือพระธรรมวินัยหรือพระปริยัติธรรมซึ่งเป็นเนื้อแท้ของศาสนาวัดวาอารามอันเป็นที่อาศัยรับรองของพระพุทธศาสนา เปรียบเสมือนร่างกายหรือร่างกายของพระพุทธศาสนา
คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะคะ
ทั้งสองอย่างนี้ต้องอาศัย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อภิรภานะคะ
กันไป ถ้าพูดถึงคุณค่าของพระธรรมวินัย
อภิรภานำพาท่านนำบุญ อภิรภาแก้วสยาม
ย่อมสำคัญเลิศประเสริฐกว่าวัดวาอารามมากมาย
ตึกชนาบ้านหนองบัวแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะคะ
ทั้งสองอย่างนี้พุทธบริษัท
สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องช่วยกันพดุ